เลิกเบียวแล้วไปเข้ากลุ่มดีกว่า
เราว่าพวกเราทำเกินไปหรือเปล่า
ทำแรงแล้วมันจะทำไม มันก็มีแค่พวกเรามี
สวัสดี
เธอยังมีหน้าเข้ามาในกลุ่มอีกเหรอ
เรามันตัวน่ารำคาญใช่ไหมล่ะ
เธอทำอะไรก็น่ารำคาญไปหมดนั่นแหละ ป้าพวกเธอไปเล่นเกมกัน
เค
เราทำอะไรให้พวกเธอต้องไม่ชอบด้วย เราก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะ
วันต่อมา
พวกเธอไปปีนเขากันไหม
เออ เอาดิ ฉันยิ่งเบื่อเบื่ออยู่
ฉันไม่ได้ชวนเธอ
ส่ง location มาดิ
เดี๋ยวฉันไปรับ
ทำไมนายถึงทำแบบนี้กับฉันล่ะ ลูซี่ ลิน ลีโอ เหงาจัง ถ้าเพื่อนๆกลับมาแล้วฉันจะไปขอโทษ ฉันมีแค่พวกเธอคนเดียวนะ ง่วงจังไปนอนดีกว่า
ใจหนึ่งร้อยต่อ อี พี สาม